สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนังใบเจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่แนะนำไปนะคะ หน้าบอลกินนะคะ สูงแรกสูงเต็มตายนะคะ ยังไงใครตามสกอร์สูงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะสำหรับสกอร์สูงค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทีเด็ดที่มาฝากกันก็จะเป็นคู่ระหว่างเออร์ซูรัมบีบีนะคะพบกับอิสตันบูลนะคะ คู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ราคาเปิดมาที่เสมอควบครึ่งนะคะ สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกม 2 ครึ่งควบ 3 แล้วก็สูงแรก 1 ลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติกันค่ะ เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะเออร์ซูรัมบีบีนะคะ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะ ล่าสุดเลยชนะเดนิสลิสปอร์นะคะ 4 ประตูต่อ 0 ค่ะ ส่วนก็เล่นในบ้าน 5 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ค่ะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะอิสตันบูลนะคะ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะคะ ล่าสุดเลยเสมอกับบันไดมาสปอร์นะคะ 0 ประตูต่อ 0 ค่ะ ส่วนก็เล่นเป็นทีมเยือน 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะคะ คู่นี้เจอกันล่าสุดนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ ก็เป็นทางด้านเออร์ซูรัมบีบีค่ะ ที่ชนะไป 1 ประตูต่อ 2 นะคะ เรทราคาวันนี้นะคะ ดาวให้ อยู่นะคะเออร์ซูรัมค่ะ ที่ราคาเสมอนะคะ สูงเต็มราเต็มเกม 2 ครึ่ง แล้วก็สูงแรก 1 ลูกนะคะ เน้นสูงแรกไปเลยนะคะ ที่ราคา 1 ลูกค่ะ หรือว่าจะรอบอลเตะก่อนรอกดราคาครึ่งควบลูกก็ได้นะคะสำหรับคู่นี้ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ วันนี้บอลเจลีกนะคะเตะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจอยากกดบอลสดอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมทักหาดาวได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ